โอ้ยแหมมาถึงก็
พร้อมยังฮะ โอเคครับรถออกแล้วนะครับผม ครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผม อ่า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สวนนงนุชพัทยานะครับผมผมชื่อแจ็คนะครับที่จะพาทุกท่านนะฮะวน วนชมสวนสวยของเรานะครับผมในพื้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่นะครับผม ใช่ฮะสวนนงนุชพัทยาของเรานะครับเปิดมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม แล้วครับผม ตอนนี้ก็ สี่สิบสี่ ปี นะครับผม
ก็รอเวลาห้าโมงอยู่ อ๋อสีวันเดี๋ยวแต่งตัวเสร็จ รอเวลาห้าโมง แหมถ้าใครไม่มามาไม่ถึงนะคะ
ที่เราอยู่กันตรงนี้จะเป็นสวนนงนุชสองนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นแหล่งเรียนรู้นะที่ประชุมอะไรประมาณนี้ครับผม นะครับที่ประชุมสัมมนานะครับผมจัดเลี้ยงนะครับผมนะฮะก็จะอยู่ที่นี่ครบเลยนะฮะอย่างด้านขวามือตรงนี้จะเป็น อ่าลานเล่นน้ำสงกรานต์นะครับผมสำหรับทัวร์จีนนะครับผมทัวร์จีนเขาก็จะมาเล่นน้ำสงกรานต์ตรงนี้ทุกวันนะครับผมตรงนี้ <laughs> น่าจะอิ่มแล้วนะ <laughs> ใช่ครับเซเว่นอยู่ด้านหน้านี้เลยครับผมนะฮะไกลๆเลย แต่ถ้าใครเมื่อยนะครับมานวดตรงนี้ได้นะครับผมคลินิกการแพทย์แผนไทยนะ นะครับผม
เก้าโมงครึ่งถึงห้าโมง เมื่อกี้พี่อยู่ตรงรูปภาพเนี่ย วิดีโอ ตัวเลขมันขึ้นแล้วเห็นไหม ลุงว่าเดี๋ยวเราก็ผ่านตลาดนัดด้วยใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้ว่าวันนี้ตลาดนัดตั้งหรือเปล่านะวันนี้ ใช่ครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้ตั้งหรือเปล่านะตลาดนัด
ที่เมื่อกี้เราขับรถมาผ่านมา
แสดง แสดงว่าคุณแม่มาบ่อย <laughs> วันนี้ตลาดนัดตั้งด้วยนะซ้ายมือ